สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นำเสนอวิธีการเปลี่ยนตัวล็อกเก๊ะกลางนะ ที่อยู่ตรงกลางของคอนโซลนะครับ มันอาจจะไม่ล็อกนะฮะ มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ จะสาธิตวิธีการเปลี่ยนทั้งสองตัวนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆครับใช้ไขควงไขออกนะครับ เมื่อไขออกแล้วนะฮะเราก็นำตัวล็อก นะใส่กลับคืนเข้าไปนะครับนะใส่กลับคืนเข้าไป ก็จะมีสกรูสองตัวครับ ใช้ไขควงแฉกครับไขเข้าไปนะครับ ตามภาพนี้แหละครับ หันด้านล็อกนะขาล็อกนะให้ถูกต้องนะครับ แล้วลองทดลองล็อกนะกดปล่อยลงมาฮะมันจะต้องล็อกอัตโนมัตินะครับ นะแล้วขยับนะจะต้องไม่หลุดแบบนี้นะครับมาดูวิธีการเปลี่ยนอีกอีกด้านหนึ่งนะครับ นะก็ใช้ไขไขควงนะแฉกนะไข สกรูออกสองตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นะ